สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปูกับหลานน้อยนะครับผมมากินข้าวเที่ยงนำกันครับผมกินข้าวสวยนำกันมื้อนี้อาหารเมนูของมักอีกแล้วนะครับ เมนูก้อยนะครับ มื้อนี้ไปสั่งก้อยผมมากินนะครับ คิดอยากนะครับคิดอยาก กินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะครับผม กินกับข้าวเหนียวอาหารเมื่อเช้าก็ยังเหลือตีนไก่2ตีนนะครับผมแจ่วบองก็ยังเหลือพร้อมกับผักสดนะครับ มาเลยครับจวดจวดกันเลย อัพ ไปซื้ออันนี้เป็น ข้าวเจ้า เป็นร้านเปิดใหม่นะครับผม เป็นร้านเปิดใหม่ก็เลยลองชิมลองเบิ่งนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นก้อยนะครับ ก้อยจริงๆนะครับก้อยบ่ได้ใส่สีนะครับเนี่ยอันนี้บ่ได้ใส่สี ในการขั้นตอนการเฮ็ดเพิ่นก็คือ บ่เพิ่นจะบ่ได้สับเนื้อไว้คือเพิ่นเอาเนื้อที่เป็นก้อนมาแล้วก็มาซอยๆเฮ็ดให้สดๆเลยนะครับ อ่ะชิมเบิ่ง สำหรับคนคอก้อย ให้คะแนน ผมว่า ใส่ได้นะครับถือว่าใส่ได้นะครับ เพิ่นว่าพอกิน เป็นร้านเปิดใหม่ นะครับ เมนูก็หลายอย่าง มีลาบเป็ดลาบหมู ลาบเนื้อ เป็นเนื้อเป็นก้อยเป็นอย่างต่างๆครับเมนูหลายอย่างนะครับ ถ้าไปนั่งกินอยู่ร้านก็ กว้างขวางนะครับเป็นห้องแถว <coughs> เป็นห้องแถวเป็น สะอาดร้านสะอาดสะอ้านทุกสุข อนามัยนะครับอยู่ หน้าวัดสามกษัตริย์บ้านบ่อน้ำนี่แหละ โอเคครับ ผมให้ผ่าน ถือว่าให้ผ่าน แต่ว่าก็ยังแพ้ร้านอุ้มนะครับ อุ้มลาบก้อยที่บ้านหนองบัว ร้านอุ้มนี่ยืนหยัดมา ยาวนานเลยนะครับ กระเทียมสุกด้วย ใช้ได้เลย ถ้าสิถืกปาก เจ้าของจริงๆก็คือซื้อเนื้อสดมาเฮ็ดเอานะครับ จะได้รสชาติของเจ้าของ มันถือว่าพอกินเนาะ ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ถ้าร้านไหนที่ เฮ็ดบ่เข้าท่าผมจะซื้อครั้งเดียว ชิมแล้ว บ่ไปซื้ออีกเลย อยู่ดีมีสุขนะครับผมพี่น้อง กินดีมีสุขเพิ่นว่า กินดีมีสุข อันนี้บ่มีสุขแล้วมีแต่ดิบ <laughs> บ่มียาฆ่าเชื้อ เรื่องผักนะครับ อีกเรื่องผักสด ผู้เพิ่นมา อัดเสียงนะครับ เพิ่นจะบ่กินผักเลยเด้อ บ่แม่นว่าบ่กิน บ่แม่นว่าคนบ่กินผัก เป็นคนที่มักกินผัก แต่ถ้าผักซื้อหรือว่า ผักตามท้องตลาดเราจะบ่กินเลย เพราะว่า มันเป็นระเบิดเวลา วางระเบิดเวลาให้เฮา นกพิราบมันแพร่พันธุ์มากหลายแล้วครับคือ เริ่มจะมาหากินอาหารในอันตามบ้านคนละ ที่หลายที่สุดก็คืออยู่ ในหนองประจักษ์ ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บผ่านไปอีกแล้วครับเครื่องมือเนาะ เขาบ่วัดจำเจอมา20 บาท ยังบ่ยอมนะครับเดี๋ยวผมจะ ซื้อ เนื้อสดๆมา ซอยจุสดๆนะครับพี่น้อง คืออยากบ่เท่า อันนี้เธอว่าชิมนะครับอ่ะเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ตามภาษาของคนมักก้อยเนาะ มักก้อยมักซอยจุมักคนมักกินเนื้อ กินมาแต่ไหนนะครับกินมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ตอนกินมาตั้งแต่เด็กน้อยพากินพุ่นละเด็กตั้งแต่พ่อแม่พากินตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อยพุ่นละ นะครับก็เลยกินกินกินมาอ่ะ แต่ว่าก็เข้าใจนะครับว่า ยุคซุมื้อนี้ปัจจุบันเนี่ยกับตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ข้าวที่ผมเป็นเด็กน้อยมันต่างกันการใช้สารเคมีเยอะนะครับ มันบ่คือเก่านะครับสารเคมีมันไปกับหญ้ากับยูไปกับน้ำกับท่า ไปกับข้าวกับหยังทุกอย่างมีสารเคมีทั้งหมดนะครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจะบ่มีคำว่าเอาแบบว่าเอาเทวดาแล้วแต่เทวดาบ่มีนะครับ ก็คือ เริ่มลงมือกับแม่นแล้วครับรองพื้นก่อนหว่านก่อนปลูกก่อนไถก่อนดำอิหยังต่างๆ จนว่ามาฮอดบำรุงหมากบำรุงผลนะครับ แม้กระทั่งว่าเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วก็ยังมาใส่ยาฆ่าเชื้อฆ่ามอดใส่ยากันเชื้อราเชื้อหยังเข้าไปอีก เยอะแยะสารพัดที่เขาจะใส่นะครับ พี่น้อง มันก็จำเป็นเฮาต้องอยู่กับสิ่งนี้อ่ะเอาได้ฮอดเมื่อไรก็เอาเนาะครับพี่น้องเฮาทุกคนเนาะ ทุกคนผมก็คิดว่า คงจะได้รับระเบิดเวลาเข้าไปคือๆกันนี่แหละ บ่ได้ต่างกันจักคนนะครับ เพราะว่าอ่ะขอแต่ว่าเฮาทำวันนี้ให้มันมีความสุขนะครับพี่น้องทำวันนี้ให้มีความสุขอยู่ดีกินดีอ่ะปากกว้างข้อลด ตามกินได้ก็กินไป เวลาเฮาไป นอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่กินบ่ได้แม้นที่ มีของแซ่บปานใดมันก็กินบ่ได้คือเก่านะครับผมอ่ะสำหรับมื้อนี้เอาความแซ่บความนัวมาฝาก เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ